เป็นไทรอยด์มีน้องได้ไหม มีได้ แต่มีข้อแม้นะคะ ข้อแรกนะคะ 1 คือต้องมีการรักษาไปแล้วนะคะ แล้วก็ค่าไทรอยด์นะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายังมีการรักษาที่ยังปรับยาไม่ได้ ยังลดยาไม่ได้นะคะ ยังกินยาแบบในปริมาณที่มากอยู่ ยังหยุดยาหรือลดยาไม่ได้ ยังไม่แนะนำให้ตั้งครรภ์นะคะ เนาะ แต่ถ้าเป็นอันนี้คือกลุ่มในกลุ่มไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ก็คือต้องรอให้ไทรอยด์ที่เป็นพิษของเราอ่ะ มันอยู่ในช่วงสงบแล้วนะคะ แล้วก็ปรับยาเนี่ยไม่ได้ปรับเพิ่มแล้ว คือกินในขนาดที่ต่ำๆแล้ว หรือว่าหยุดยาได้แล้ว อันนี้ท้องได้ แต่ถ้ายังปรับยาอยู่ ยังกินยาในขนาดเยอะอยู่ อันนี้ยังท้องไม่ได้นะคะ ส่วนกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไทรอยด์ต่ำนะคะ ถ้าเกิดเราทานยาแล้วนะคะ ทานยาฮอร์โมนไทรอยด์ทดแทนแล้วนะคะ แล้วก็ค่าฮอร์โมนไทรอยด์ปกติแล้ว อันนี้ก็ท้องได้เลยนะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลีย ขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย